สวัสดีครับผู้ชมพบกับช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทย วันนี้ก็คือเราจะมาเล่าเรื่องประวัติของไพ่ยิปซีที่ตอนนี้แม่เราเปิดดูดวงอยู่นะ มันแม่นโคตรโคตร ก็คือตอนนั้นเราก็แบบอืมเออเริ่มตอนที่เราใส่เฝือกนะ ตอนนั้นเราเดินเดินแล้วสะดุดขาหักอ่ะฮะ แล้วพอเราขาหักเราก็ไปนอนโรงพยาบาลเจ็ดวันหรือเปล่าวะห้าวันห้าวันห้าวัน แล้วพอเรานอนอีกห้าวันใช่ไหมทุกคน หมอก็ให้เรากลับบ้านอ่ะฮะ พอเรากลับบ้านไปเราก็อยู่ที่บ้านแบบมีความสุขนะ แล้วพอเราอยู่ที่บ้านไปสิบวันแรกหมอเขานัดไงบอกว่าเอ๊ะมาได้แล้ว แล้วเราก็ไปโรงพยาบาลนะ เราก็นึกว่าจะได้ถอดเฝือกหมอบอกยังยังไม่ติดเลย อ่ะ แล้วหมอก็บอกนั้นอีกสักเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนะ แล้วเราก็ผ่านไปอีกสักเดือนหนึ่ง พอผ่านไปอีกสักเดือนหนึ่งเราก็คิดว่าโหยแล้วก็สาธุไปทีหนึ่งบอกว่าขอให้ได้ถอดเฝือก แล้วมันไม่ได้ถอดติดครึ่งหนึ่งหมอบอกว่าอีกเดือนหนึ่งหนูก็โอเคโอเควันที่ห้าสิงหานะ อีกเดือนหนึ่งก็วันที่ห้าสิงหา แล้วพอไปวันที่ห้าสิงหาเสร็จปั๊บ ไม่ดิต้องค่อยๆผ่านไปอ่ะรอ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 ไปโรงเรียนรอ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 ท่องภาษาอังกฤษรอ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 จนถึงวันที่สี่สิงหาสามสิงหาเราแบบโคตรดีใจแบบขอให้ได้ถอดเฝือกแล้วก็สาธุไปทีหนึ่งเราก็จะมาจับไพ่ยิปซีว่าเราจะได้ถอดเฝือกหรือไม่ แล้วปรากฏมันบอกว่ามันเป็นชายเด็กชายคนหนึ่ง ถือของแบกเอาไว้ออกเดินทางไปเที่ยว แล้วแบบเฮ้ยได้แล้วได้ถอดเฝือกแล้วตอนนั้นเราก็เอ๊ะมันจะแม่นจริงบอกว่าพอผ่านสามแล้วก็สี่ห้าใช่ไหมผ่านไปอีกสองวันก็วันที่เราต้องไปหาหมอ ซึ่งพอเราไปถึงเอ่อโรงพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะโอ้โหขอบคุณมากที่เขาใส่เฝือกมาให้เรานะแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ตามทำปกติเอ็กซเรย์มารอที่ห้องหมอแล้วหมอเขาบอกว่าหมออะไรนะเออจำชื่อไม่ได้หมอผู้ชายนะทุกคนที่เขาใส่แว่นนะเขาบอกว่าถอดเฝือกได้แล้วมั้งหนูก็บอกว่าแม่แม่เราก็บอกว่าถอดเฝือกได้จริงเหรอคะหมอแล้วก็บอกว่าดูฟิล์มยังคะหมอแล้วหมอเขาบอกว่าดูแล้วครับถอดเฝือกได้เราแบบ เราทำแบบหน้าแบบโคตรงงว่าเราได้ถอดเฝือกอะแล้วเราก็ได้ถอดแล้วตอนนี้เราพอเดินได้แล้วจีจี้ช่วงนี้เราจะย้ำว่าเราอาจจะได้ลงคลิปน้อยลงลงเพราะอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราโตแล้วเราเรียนตามเพื่อนไม่ทันเราก็ต้องขยันเรียงกลับอีกทีนึงนะ อย่างที่สองก็คือพีทไม่ค่อยเล่นกับเรา แต่เรามีสมาชิกคนใหม่ก็คือพี่เอ็มนะ ซึ่งเขาจะมาอยู่ในช่องเราแล้ว เย้ ตบมือแล้ว โอเค แล้วก็คือพอพี่เอ็มมาอยู่ในห้องเรา เราก็มีแบบ เออวันพอวันหยุด วันสามวันใช่ไหมทุกคนก็คือวัน จันทร์ หนึ่งแปลกๆ ก็คือสามวันต่อก่อนแบบเราหยุดสองวันใช่ไหมทุกคนก็คือศุกร์กับ อาทิตย์ แล้ววันจันทร์พี่เอ็มเรียนสามวันวันจันทร์ อะไรนะวันจันทร์อังคารพุธ ใช่เปล่าขอไปดูปฏิทินแป๊บ เราเขียนทุกอย่างไว้ในปฏิทิน ปฏิทินเนี่ยมันก็ช่วยเราบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเขียนเอาไว้นะ พี่เอ็มเขาจะไปวันที่อ่ะ นี่ทุกคนเราชี้ให้ดูนะ เฮ้ยกลับหัวอีก ก็คือวันอาทิตย์เราหยุดใช่ไหมทุกคนมันเราพี่เอ็มเขาจะไปสามวันก็คือวันจันทร์อังคารพุธ สามวันเท่านั้นและส่วนวัน พฤหัสกับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพี่เอ็มเขาจะอยู่บ้านมาเล่นกับเรา เย่ ส่วนเราก็ต้องเรียนห้าวันเหมือนเดิม แต่ วันนี้เราได้อยู่ใช่ไหมเป็นวันแม่ และนี่ทุกคนวันเกิดเราอยู่ตรงนี้วันเกิดเราวันที่สิบหกสิงหานะทุกคนอย่าลืมมา Happy Birthday เราด้วย นี่ทุกคนถ้าเราไปเรียนไปวันนี้พรุ่งนี้นะวันที่สิบสามสิงหา แล้ววันที่สิบสี่สิงหาเราหยุด ส่วนวันที่สิบห้าสิงหาเราต้องจัดก่อนเพราะวันที่ สิบหกสิงหามันเป็น วันกิจกรรมที่โรงเรียนซึ่งครูเขาไม่ให้ไป เราก็เลยจะได้สิบห้าสิงหา Happy Birthday สิบห้าสิงหาแทนนะ และทุกคนช่วยให้กำลังใจ ถ้าทุกคนกด subscribe เราจะเดินได้เร็วขึ้น เพราะว่าทุกคนเอาเขาเรียกว่า subscribe มันต่อขาเราให้เส้นมันไม่ยึดแล้วเราก็จะได้เดินได้ นั่นเอง นะ ซึ่งอันเดือนนี้และเดือนต่อไปก็คือเดือนกรกฎาคม เดือนธันวาอยู่ไหนเอ่ยธันวาก่อน ตุลาแล้วก็อะไร ตุลา พฤศจิกายนเออชื่ออ่านโคตรยาก แล้วก็ธันวาคมนะธันวาเดือนสุดท้ายเลยธันวาที่ห้าสิงหาเป็นวันพ่อนะทุกคนซึ่งเขาให้หยุดนั่นเอง วันพ่อแล้วก็วัน เราจะมาบอกกันทีละอย่างกันดีกว่านะว่าเดือนไหนได้หยุดบ้างมาโอเค อ่าฮะเดือนสิงหาคมเราได้หยุดแค่วันที่สิบสองสิงหานะ แล้ววันที่กรกฎาคมไม่มีหยุด โอ้เสียดายกรกฎา ใช่ปะกรกฎาคมเออ ตุลาคมอุ้ยมีเยอะอยู่มีที่สิบสามสิงหาสิบสามตุลาคมสิบสี่ตุลาคมแล้วก็ยี่สิบสามตุลาคมนะทุกคน แล้วก็วันที่พฤศจิกายน <laughs> เดือนที่สิบเอ็ดนั่นเอง ไม่มีวันหยุดเหมือนเดิมอ่ะดูดิไม่มีสีแดงเลย ส่วนวันที่ธันวาคมวันที่ห้าสิงหาก็คือวันพ่อนั่นเองส่วนวันที่ เราได้หยุดสามวันเลยนั้นเดือนนี้ ธันวาคมเสร็จก็ไม่มีละแล้วก็ต้องกลับไปวนใหม่ แต่ว่าสวยแน่นะทุกคนใครที่ตั้งใจดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้สอบผ่านนะจ๊ะใครอย่าลืม ใครกดไลค์กด subscribe ขอให้สอบผ่านทุกวิชาได้เกรดสี่ทุกวิชาบ๊ายบาย